สวัสดีครับผม เจอกันวันหยุดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันหยุดของคุณหมอนะครับ ผมออกมาอยู่โรงครัวนี่นะครับ มันอยู่โรงครัวนะครับ มานั่งเบิ่งผู้ป่วยนะครับ ที่เป็นมานะครับ มาจากชลบุรีนะครับ ทำงานที่ชลบุรีแต่ว่าบ้านเกิดอยู่ที่ไหนยังไม่รู้นะครับ คร่าวๆก็ว่าหมอนรองกระดูกปลิ้นนะครับ จะเล่าอาการให้ฟังนะครับ คุยกันมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยครับ หมอนัดวันที่ 5 นะครับ ที่ชลบุรีนะครับ แต่ว่าเดินทางมานี่ก่อนนะครับ ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้คุณหมอหยุดนะครับ ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ถึงจะได้รู้อาการกันนะครับ ว่าเป็นอะไรกันแน่ครับ จะเป็นกี่จุดนะครับ จะเป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นอย่างเดียว หรือว่าอาการของเส้นต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของกระดูกหนีบเส้นด้วยนะครับ ดูจากลักษณะท่าเดินนั้นนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ มองไปอาจจะมันมืดหน่อยนะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมมานั่งทำคลิปอยู่ตรงนั้นนะครับ เขากำลังคุยอาการกันอยู่ปรึกษาอยู่นะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ผมก็ไม่อยากรบกวนนะครับ เขากำลังปรึกษาอยู่นะครับ ว่าทางโน้นก็นัด ทางนี้ก็ได้มาทางนี้แล้วจะทำยังไง ผมก็เลยไม่อยากจะแทรกนะครับ อยู่ดีๆจะไปนั่งปั๊บถ่ายเลยมันก็ไม่ใช่เหตุนะครับ ไม่ใช่เหตุ เขาอาจจะเล่นด้วยไม่เล่นด้วย เผลอๆเราจะโดนด่าไปด้วย ว่าเขาคุยธุระกันอยู่นะครับ มันไม่ใช่ว่าจะอยากทำก็ทำนะครับ ก็จะเงียบๆนะครับ เงียบๆเงาๆหน่อยนะครับวันนี้ เงียบๆเงาๆหน่อย มองดูไปแปลงผักก็จะบางๆนะครับ เพราะเมื่อคืนนี้ก็เก็บออกนะครับ เมื่อเช้านี้ก็เก็บ ก็จะเหลือรุ่นเล็กนะครับ รุ่นจิ๋ว เป็นรุ่นๆรุ่นๆกันไปนะครับ เราก็จะดูบรรยากาศนะไปด้วย นั่งฟังผมบรรยายไปด้วยนะครับ ผู้ป่วยนี่เป็นผู้หญิงนะครับ มองเข้าไปอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ มากับพ่อกับแม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับผม ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไหน แต่พักที่นี่แน่นอนครับผม จัดที่นอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดที่นอนให้เรียบร้อยแล้ว พี่เขาทำงานอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เพิ่งเดินทางมาถึงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ทำประวัติไว้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี่ผมก็เดินออกมานะครับ ก็นั่งคุยกันแป๊บหนึ่งก็เดินออกมาครับ เพราะว่าเขาปรึกษากันอยู่นะครับ ก็เลยเดินออกมานะครับ ให้ปรึกษากัน นี่ครับ ทางร้านเราก็จะหยุดทุกวันศุกร์นี้นะครับ ดังนั้นก็จะเปิดทำการตามปกตินะครับผม หยุดทุกวันศุกร์นะครับ คุณหมอหยุดพักผ่อนครับผม อาทิตย์หนึ่งก็จะหยุด 1 วันนะครับ วันศุกร์ นอกนั้นก็จะเปิดตามปกตินะครับ ตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ ตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น นี่ครับ ความเจ็บปวดครับ อยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องมาครับ ไกลแค่ไหนก็ต้องมาครับผม เป็นความดันด้วยนะครับ ผู้ป่วยที่มานะครับ เป็นความดันด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้วัดความดันสูงลิ่วเลยนะครับ ต้องให้นอนพัก นอนพักแป๊บหนึ่ง แกนอนพักสัก 10 นาทีนะครับ แกก็ตื่นขึ้นมา ความดันสูงครับ ทำประวัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำประวัติเรียบร้อยแล้ว พี่ปูก็ดูอาการคร่าวๆนะครับ ดูอาการคร่าวๆไปแล้วนะครับ ก็ภาวนาครับ ก็ขอให้อย่าเป็นเยอะนะครับ ขออย่าให้เป็นเยอะครับ อย่าให้เป็นเยอะ เป็นนิดนึงก็พอ <laughs> กำลังใจช่วยผู้ป่วยนะครับ ทรมานครับ ผมดูอาการดีว่ามันเป็นยังไง มันทรมานนะครับ วัยกำลังทำงานด้วยนะครับ 30 ต้นๆ 40 เนี่ยครับ 30 กว่าๆ เกือบ 40 วัยกำลังหาเงินครับ กำลังหาเงินหาทองครับ แล้วก็มาเจ็บแบบนี้นะครับ เงินทองที่หามาได้กำลังเสียกับการรักษา ยังก็ไม่รู้ว่าไปรักษาที่ไหนมาบ้างนะครับ ไปรักษาที่ไหนมาบ้างก็ยังไม่รู้เลยนะครับ โอ้ย คนสวยของเรา สาวๆ ไม่ใช่ไปอยู่หลังบ้านหมดแล้วบ่ น่าจะยังนะ ยังไม่รู้เหมือนกัน
ขนมอะไรนะ ข้าวเม่า เอ้ย อะไรนะ ที่มันเป็นไข่หงส์
ไข่นกกระทา
กาแฟให้เฮีย เพราะว่าถือว่ามันเช้าอยู่
ขนมไข่นกกระทา
กินไข่สองแบบมาเลยอ่ะ
นี่ครับ นี่ก็ผ่านการคัดเคสเข้ามานะครับ ผ่านการคัดเคสเข้ามาก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ผ่านแอดมิน ผ่านการคัดเคสจากพี่ปูนะครับ ก็จะได้เดินทางเข้ามาแบบนี้นะครับ จะได้เดินทางเข้ามาแบบนี้นะครับ เข้ามาถึงก็ จะได้ทำประวัติไว้นะครับ ว่ามาวันที่เท่าไหร่นะครับ เขียนให้หมดครับ เหมือนอยู่ที่โรงพยาบาล ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะครับ เป็นอะไรนะครับ เป็นผู้ป่วยมาใหม่ครับ ผู้ป่วยมาจากทำงานอยู่ที่ชลบุรี
เขาเดินทางมาเหรอ
ครับผม เพิ่งมาถึงครับ ความดันสูงซะด้วย นู่นอยู่ข้างหลัง น่าจะอยู่ข้างหลังครับพี่ ใช่ พ่อแกไม่ยอมนอน นอนไม่ลงน่ะ ทั้งคืนเลย
ไม่ดีกาแฟเหรอวะ
อย่างนี้ต้องหักดิบ ต้องหักให้นอน
เดี๋ยวเริ่มเมื่อยแล้วล่ะ
หมดแรงแล้วก็นอน โอ้ ใครมานอนนี่
เอ้า
เฮ้ย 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 ใครนี่
ไปปลอบใจน้องป๊อกนะ
โอ้ย นึกว่าโจรที่ไหนมา
มาหาซื้อยาชาให้ลูก
มาเป็นอะไรอีกล่ะ
จะไปตัดเล็บขบ
ฮะ ไปตัดเล็บขบ
บอกว่าน้ำหมด จะมาเอาเบอร์โทร โทรสั่งน้ำให้
อ๋อ โอ้ นึกว่าใครมา
น้องคิดถึงอะดิ
เออ สงสัย
ฮะ ค่ะ
ไม่ได้ไป
ยัง
ลูกไม่ว่าง บอกหลังปีใหม่ค่อยว่ากัน อุตส่าห์เตรียมตั้งคำถามไว้อย่างดี
ไอ้แหละ เลื่อนนัดอีกแหละ
เอาเถอะ
ช่างเถอะ
ไม่คิดอะไร
แต่เถอะ ไม่อะไรมากมายแล้ว
อย่าคิดมากเลย
ไม่คิดมากมันอยู่ที่ใจเรา
ปล่อยไป เออ มันอยู่ที่เราแล้วแหละ
อยู่ที่ใจเรา
แต่ตอนนี้นะ ไข่สัน อุ้ย ใครทำไข่หนูแตก
จะบ้าเหรอ เฮ้ย แตกจริงด้วย
ไข่สดแล้วนี่ เอาลืมเอาไปบ้านนี่นะ โอ้หิวข้าวจัง
ซื้อของมาแล้วเหรอ
ไปซื้อมาแล้ว
เบียร์ดูดิ
ฮะหิวข้าวจัง
ในรถน่ะพี่มีของใช้พี่อยู่นะ
ถ้าเป็นแค่หมอนรองกระดูกปลิ้นนี่ก็ไม่นานนะครับ
เดี๋ยวจะมางงว่าของใครพี่เอาภาพคุมไว้อยู่พี่ใส่กางเกง
ไม่ นานก็คงจะ
อะไรคะ
ดีขึ้นครับผมถ้าเป็นแค่หมอนรองกระดูกปลิ้น
กินได้ไหมหิวข้าว
เอาซื้อมาให้น้องพลอยน้องพลอยคงไม่กินหรอกแบบนี้มันหวาน
นะครับภาวนา ให้เป็นอย่างเดียวนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นๆไปก่อนหน้านี้นะครับ
ก็เลยให้ไปเอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์ลูกไปทำ
ก็ภาวนานะครับ
เดี๋ยว
มันตกน้องบีม
แล้วเราจะมาติดตามกันต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม
ซื้อน้ำมันพี่
สวัสดีครับ
พี่ถ่ายรูปสองแบบขนาด
พี่ไปถ่ายที่ไหนหนูไม่เห็นร้านบูมโฟโต้พี่เลย
ไม่ใช่บูมร้านอะไรที่มีผู้ชาย